เรื่องเอางาน Surface นะครับ ก็บอกว่างาน Surface ทำเป็นก้อน Solid ได้ไหมคะ ได้ไหม
งาน Surface
ได้ดีครับต้องได้อยู่แล้ว
ได้
ต้องได้
แต่ว่า
ได้ครับ
อยู่แล้ว
เราต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้มันจะจะโดนโดนบ่นโดนบ่นเรื่อยเลยนะครับ
<chuckles>
ว่าเฮ้ยแบบ SolidWorks มันเก่งเฉพาะ Solid ใช่ไหม Surface เขียนไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้ จริง ๆ แล้วมันเหมือนกันนะครับ มันทำงานร่วมกันได้เลยทั้ง Solid ทั้ง Surface เลย คุณเขียนงานที่มัน complex คุณก็เขียนเป็น Surface ก่อนแล้วมาทำเป็น Solid Body ก็ได้ หรือถ้างาน Solid มันซับซ้อนเราก็
ครับ
convert เป็น Solid เอ้ยเป็น Surface ได้เลยเหมือนกัน
ครับ
ครับ
คำถามก็คือทำเป็น Solid ได้ปะ
ได้ครับ
อืม ได้ครับ
แค่นี้เหรอจบแล้วเหรอพี่
อืม
คำถามต่อไปเลยครับ
มา
<chuckles>
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยว
ให้พี่ป๋องโชว์ดีกว่าให้พี่ป๋องโชว์ดีกว่า
อ๋อ
อ่ะโอเค เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับ เพราะว่าอ่าบางทีในส่วนของงาน Solid เนี่ย บางทีมันไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็อาจจะต้องสวิตช์มาใช้เครื่องมือในส่วนของตัว Surface เข้าช่วยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับก็คืออ่าจะเป็นงานฉีดนะครับ
อืม
แล้วก็เนื่องจากว่าตัวชิ้นงานเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลองตัด section ก่อนนะครับ คือเราจะเอาเนื้อที่หนาบริเวณตรงบริเวณตรงกลางนี่ออกนะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันหนาอยู่ประมาณมิลหนึ่งตรงนี้อยู่น่าจะประมาณสักสามมิลนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเราจะฉีดชิ้นงานพวกนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการหดตัวชิ้นงานนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ความหนาของตัวนี้มันเท่ากันนะครับ เราก็ต้องใช้ในส่วนของตัว
อืม
Surface เข้ามาช่วยนะครับ ก็อย่างนี้ก็เราใช้ในส่วนของตัวคำสั่ง offset surface นะครับ ก็ offset สามผิวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า option เอ่อใส่เอ่อ dimension เนี่ยใส่ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับทิศทางตัวตัว surface นะครับ <coughs> โอเค จากนั้นนะครับตรงนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวเอ่อ เอ่อ surface body ขึ้นมาหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอ่ะผมปรับเป็น transparent นะครับ เราก็จะเห็นว่าอ่ะ surface มันเข้าไปอยู่ข้างในละนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยืดในส่วนของตัว surface ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเอ่อโผล่ออกมานะครับ จากตัวชิ้นงานก่อนนะครับอ่ะผมคลิกขวาที่ขอบของ
อืม
Surface นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบตัว Open Loft นะครับ แล้วก็บอกว่า Untrim นะครับ ตรงนี้ระยะเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ ผมใส่ไปประมาณสักสี่สิบเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันก็จะตัว Surface มันก็จะโผล่ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ fill นะครับ ก็ใช้คำสั่ง fill surface ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ
ครับ
จากนั้นนะครับเราก็ทำการใช้คำสั่งตัว knit surface นะครับ เย็บตัว surface ตรงนี้เข้าด้วยกัน ซึ่งในหน้าต่างของตัว
ครับ
knit surface เนี่ย มันจะมี option ให้เราบอกว่า convert ตัวนี้เป็น solid body เลยก็ได้นะครับ
อืม
หรือว่าเราจะเย็บไว้เฉยๆก่อนนะครับ ตรงนี้มันก็จะ active เป็นตัว surface body นะครับเราก็สามารถใช้
คือให้เป็น Surface เดียว
อ่าใช่เป็นเป็น
เออ
ครับ
Surface เดียวเป็นระบบปิดครับ
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัวเอ่อ Thicken นะครับ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับเป็น Surface ที่เป็นระบบเปิดนะครับ เป็น Surface แบบผิวเปิดก็ได้ หรือเป็นแบบผิวปิดก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ create เป็นตัว solid body ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีคำสั่งตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวอ่า enclosed volume นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก option ตัวนี้นะครับ มันก็จะ convert ตัว surface ที่อ่าเป็นตัว surface ปิดตัวนี้ให้กลายเป็นอ่า solid ขึ้นมานะครับอ่ะ option ตัวนี้นะครับบังเอิญผมลืมเอา option ออกอีกตัวหนึ่งก็คือตัว merge result ก็คือมันจะรวม body เข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ผมเอา
ครับ
option ออกก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ เราก็จะได้ตัว surf อ่า solid body ขึ้นมา สอง ก้อนนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่งพื้นฐานครับ combine ตัดอ่ะนะครับ
ไป
ก็เลือกเป็น subtract แล้วก็เลือกตัว body ที่เราจะตัดนะครับ เป็นตัว tool นะครับอ่ะโอเค เราก็จะได้ตัวชิ้นงานนะครับ มาแล้วก็ความหนาของตัวชิ้นงานก็จะใกล้เคียงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู <coughs> อ่ะโอเค ผมลองตัด section ดูนะครับ
อืมวิธีการ
อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของพื้นผิวนะครับ ที่มันมีความหนาเท่ากัน เนื่องจากว่าผิวตรงนี้มันเป็นผิวโค้ง ถ้าเราจะใช้ตัว solid body เนี่ย มันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใช้ตัว surface นี้ก็จะ control ความหนาได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของการ convert ตัว surface